ในปี 2025 ประเทศไทยได้เปิดตัวรถไฟความเร็วสูงรุ่นใหม่ ที่ได้รับความสนใจไปทั่วทั้งประเทศและต่างประเทศ รถไฟความเร็วสูงสายไทยที่หลายคนรอคอยนี้ ไม่ใช่แค่การพัฒนาในด้านการคมนาคมขนส่งเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรมเทคโนโลยี และวิสัยทัศน์ของประเทศในการก้าวสู่ยุคสมัยใหม่ด้วยระบบรางที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยรูปทรงของตัวรถเน้นความเพรียวลมและลดแรงต้านอากาศจึงสามารถทำความเร็วได้อย่างเต็มที่และให้ความมั่นใจในทุกเส้นทาง ตัวรถถูกออกแบบมาอย่างลงตัวโดยเน้นความปลอดภัยความสะดวกสบายและประหยัดพลังงานควบคู่กันรถไฟขบวนนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนรางพิเศษที่สร้างขึ้น เพื่อรองรับความเร็วระดับนี้โดยเฉพาะนั่นหมายถึงการเดินทางจากกรุงเทพไปยังเชียงใหม่หรือโคราชสามารถทำได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คนอย่างแท้จริง ทั้งในด้านการเดินทางการท่องเที่ยวและการขนส่งสินค้ารถไฟนี้ใช้ระบบพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ช่วยลดมลพิษและเสียงรบกวนอย่างเห็นได้ชัดพร้อมระบบควบคุมอัตโนมัติที่ทำให้การขับเคลื่อนมีความแม่นยำและปลอดภัยด้านภายในของรถไฟนั้นก็ไม่ธรรมดา ห้องโดยสารถูกออกแบบให้โปร่งโล่งนั่งสบายด้วยที่นั่งแบบปรับเอนได้วัสดุคุณภาพสูงที่ให้ทั้งความรู้สึกหรูหราและอบอุ่น ในขบวนมีการแบ่งระดับที่นั่งเป็นขนาดต่างๆ ได้แก่ชั้นมาตรฐานชั้นธุรกิจและชั้นเฟิร์สคลาสเพื่อรองรับความต้องการของผู้โดยสารหลากหลายกลุ่มพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน เช่นช่องเสียบชาร์จอหน้าจอสัมผัสส่วนตัวอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงระบบแสงสว่างแบบอัตโนมัติ ห้องน้ำที่สะอาดทันสมัยและจุดบริการอาหารภายในขบวนในด้านความปลอดภัยรถไฟความเร็วสูงไทย 2025 ได้ติดตั้งระบบตรวจจับและควบคุมความเสถียรของตัวรถในทุกสภาวะอากาศไม่ว่าจะเป็นฝนตก ลมแรงหรือแผ่นดินไหวและแกะระบบเบรกฉุกเฉินจะทำงานทันทีเมื่อมีความผิดปกติเกิดขึ้นโดยเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมหลักที่มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงประตูทุกบานมีระบบล็อกอัตโนมัติและกล้องวงจรปิดถูกติดตั้งไว้ทุกโบกี้เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือเรื่องการเข้าถึง รถไฟความเร็วสูงนี้เชื่อมโยงเมืองใหญ่และหัวเมืองรองได้อย่างไร้รอยต่อด้วยสถานีที่ออกแบบให้รองรับทั้งผู้สูงอายุ ผู้พิการและนักท่องเที่ยวมีทางลาดลิฟต์บันไดเลื่อนและระบบซื้อตั๋วอัตโนมัติที่ใช้งานง่ายทั้งภาษาไทย อังกฤษและจีนระบบตั๋วแบบดิจิทัลช่วยให้ผู้โดยสารสามารถจองจ่ายและตรวจสอบที่นั่งได้ทันทีผ่านสมาร์ทโฟนในเรื่องของราคาค่าโดยสาร แม้จะเป็นระบบรถไฟความเร็วสูงแต่ราคาค่อนข้างคุ้มค่าเมื่อเทียบกับเวลาและความสะดวกที่ได้รับ มีทั้งราคาประหยัดสำหรับผู้เดินทางทั่วไปไปจนถึงราคาพรีเมียมสำหรับบริการระดับสูง ตลอดจนโปรโมชั่นตามฤดูกาลและสิทธิพิเศษสำหรับนักเรียน นักศึกษาหรือผู้สูงอายุซึ่งช่วยกระตุ้นให้ประชาชนหันมาใช้บริการระบบรางมากขึ้นแทนการใช้รถยนต์ส่วนตัวการเปิดตัวรถไฟความเร็วสูงสายนี้ จึงไม่ใช่แค่การเพิ่มตัวเลือกในการเดินทาง แต่คือสัญลักษณ์ของความเจริญก้าวหน้าของโครงสร้างพื้นฐานไทย การลดภาระของถนนเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่ง ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน และสร้างงานให้กับประชาชนในพื้นที่ใกล้สถานีการเชื่อมโยงที่ราบสูงกับภาคกลาง หรือจากชายแดนสู่เมืองเศรษฐกิจช่วยให้ทุกพื้นที่มีโอกาสเติบโตได้อย่างเท่าเทียมรถไฟความเร็วสูงไทยในปี 2025 จึงถือเป็นอีกก้าวย่างที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไม่เพียงตอบโจทย์เรื่องการเดินทาง แต่ยังยกระดับภาพลักษณ์ประเทศไทยในเวทีระดับนานาชาติ นี่คือยุคใหม่ของการเดินทางที่เร็วปลอดภัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ในการพัฒนาที่ยั่งยืนของไทยอย่างแท้จริงหากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรับชมรีวิว รถยนต์รถไฟ และการเดินทางยุคใหม่ก่อนใครแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมคาดปาด